มาติดตาม NBT News กันต่อนะครับเบรกนี้ก็จะไล่เลียงเรื่องของผลกระทบต่อเนื่องนะครับจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนะครับสักครู่เราไล่เลียงตั้งแต่เรื่องของตึกอาคารบ้านช่องต่างๆโรงพยาบาลนะฮะการคมนาคมขนส่งรถไฟฟ้านะฮะกลับมาใช้งานได้บางส่วนนะครับ6ใน8สายเหลือ2สาย ในส่วนของทางด่วนเองนะครับในส่วนของการทางพิเศษนะครับก็มีการอัปเดตเส้นทางทางขึ้นลงด่านดินแดงครับถือว่าเป็นด่านเดียวนะฮะก็คือที่ยังคงมีการปิดการให้บริการชั่วคราวด่วนดินแดงหรือว่าทางพิเศษเฉลิมมหานคร ขณะเดียวกันท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็ฝากไปยังการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ให้เร่งรัดนะครับให้ผู้รับเหมาของอาคารเนี่ยรีบจัดการรีบเคลียร์โดยเร็วนะครับซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยตอนนี้ยังเกรงนะครับว่าเศษวัสดุจากอาคารสูงที่อยู่ด้านข้างเนี่ยจะมีการร่วงหล่นลงมาอีกนะครับซึ่งหากการตรวจสอบตัวโครงสร้างอาคารสูงทั้งระบบและบริเวณรอบข้างแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่คาดว่าครับอาจจำเป็นฮะที่ต้องยืดระยะเวลาการตรวจสอบออกไปอีกโดยจะแจ้งความคืบหน้าให้กับประชาชนทราบเป็นระยะนะครับ ส่วนเส้นทางเลี่ยงทางลงดินแดงนะครับถ้าใครจะลงดินแดงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมาจากทางพิเศษเฉลิมมหานครจากทางเข้าพระราม4นะฮะเส้นราบบ่อนไก่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะก็ให้ใช้ทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าทางลงพหลโยธินอนุสาวรีย์ชัยได้นะครับหรือว่าจะลงตรงทางลงพระราม9รัชดาเพื่อจะไปดินแดงหรือว่าจะเข้ามาวิภาวดีก็ได้นะครับสำหรับรถนะฮะที่จะมาจากทางพิเศษศรีรัตน์ให้ไปใช้ทางลงเพลินจิตฝั่งเหนือนะเพื่อที่จะวิ่งเข้าเส้นอโศกมุ่งหน้าดินแดงแล้วก็ออกมาวิภาวดี ขณะที่รถที่ปกติจะขึ้นดินแดงมุ่งหน้าไปบางนานะครับก็ให้ไปใช้ทางพิเศษศรีรัตน์ไปขึ้นตรงด่านบางซื่อได้นะครับหน้าสถานีขนส่งหมอชิด2หรือว่าไปขึ้นตรงด่านคลองประปา2ตรงหน้ากระทรวงการคลังก็ได้นะฮะซึ่งเรื่องนี้ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่กรุงเทพทั้งหมด ก็บอกว่านะฮะเป็นการจัดการของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่ต้องไปพูดคุยกับผู้รับเหมาของอาคารนะครับก็ต้องไปขอให้เร่งรัดนะฮะในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องรีบจัดการโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยนะครับ